สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเลย ยินดีต้อนรับสู่ เมืองแห่งทะเลภูเขา สุดหนาวในสยาม ดอกไม้งามสามฤดู ถิ่นที่อยู่อริยสงฆ์ มั่นคงความสะอาด
เพราะ สามร้อยหกสิบห้า วัน การเรียนรู้เกิดขึ้นกับเราตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้เพื่อเพิ่มพูนความรู้ ทักษะให้กับตนเอง เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาวิชาชีพให้มีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น หรือแม้แต่การเรียนรู้เพื่อความอยู่รอดของชีวิตในสถานการณ์ต่างๆ ทุกวันเราทุกคนต้องพึ่งพากระบวนการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพเพื่อเพิ่มประสิทธิผลตามที่แต่ละคนต้องการ ในวันที่มีทั้งความสุข หรือวันที่ต้องเผชิญกับปัญหาและความท้าทาย เราไม่สามารถปฏิเสธการเรียนรู้ที่จะมาเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราทุกคนได้เลย สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเลย มีหน้าที่ในการประสาน ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการศึกษา และนำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการสู่การปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้นักเรียน นักศึกษา ประชาชนในจังหวัดเลย ได้รับโอกาสทางการศึกษา มีการเรียนรู้ตลอดชีวิต อย่างมีความสุขและมีคุณภาพ สอดคล้องกับพระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่สิบ ภายใต้ค่านิยมขององค์กรของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเลย เลยก๋อ ทำให้บุคลากรทุกคนต่างทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มกำลังความสามารถ และร่วมกันสร้างให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเลย เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ผ่านการเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของกันและกันอย่างจริงใจ ปฏิบัติต่อตนเอง เพื่อนร่วมงาน และผู้รับบริการด้วยคุณธรรมดีงาม ใส่ใจต่อการบูรณาการและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเป็นกัลยาณมิตร ให้ความสำคัญกับการใช้ความรู้เป็นฐานในการทำงาน แก้ปัญหาและสร้างนวัตกรรมเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ เหมาะสม และตอบสนองกับความต้องการและปัญหาในที่สุด ภายใต้ความรับผิดชอบต่อความล้มเหลวและความสำเร็จร่วมกัน
ห้า ปีที่ผ่านมา สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเลย ค่อยๆเติบโตอย่างมั่นคง ด้วยการนำของทีมบริหารที่เข้มแข็ง และบุคลากรที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังของการทำงาน เราทุกคนเชื่อมั่นว่าเราจะเป็นฟันเฟืองสำคัญที่จะช่วยผลักดันและส่งเสริมการจัดการศึกษาในจังหวัดเลย ให้มีคุณภาพสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องต่อไป